เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะฮะก็วันนี้นะครับมาคลิปสั้นๆกันนะครับ ทุกคนจะสังเกตในเกมนะครับว่าผม ไปเอา ice wall มาจากไหนนะครับ แล้วก็มาตั้งในหน้าด่านเลือกปืนได้นะครับ แล้วก็มาตั้งแบบ สำหรับ วิธีการนี้นะครับ เหมาะสำหรับสายที่ว่าตั้งฝึกยิงไฮไลท์นะครับ แล้วก็ยิงหัวฝึกยิงตั้ง ice wall ฝึกยิงหัวตั้ง ice wall นะครับผม หลายๆคนอาจจะถามผมแล้วว่าเอ้ยพี่ทำได้ไงโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำนะฮะว่าเอ้ยผมเอา ice wall ออกมาฝึกนั่งตั้ง ice wall ฝึกยิงอะไรอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะผม โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะฮะให้เรานะฮะเข้าไปยังห้องฝึกซ้อมตั้ง ice wall นะครับตรงนี้เลยที่ผมยิงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการวิ่งเข้าไปนะครับ วิธีการทำมันง่ายนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราวิ่งไปนะครับผมแล้วก็ไปกดตรง สอน ice wall นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการปิดเน็ตนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ตั้ง ice wall เล่นๆก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ผมหลังจากนั้นนะครับผมให้เรากลับไปเปิดเน็ตเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเปิดเน็ตนะฮะให้เรากดออกนะครับ ตามลูกศรที่ผมชี้เลยนะฮะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเด้งนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับเข้าไปโหมดตั้ง ice wall นะครับ แล้วก็ให้เราตั้ง ice wall เล่นๆนะฮะ ไม่ต้องตั้งเล่นก็ได้ทุกคนคือเอาไว้แบบอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวมันจะเด้งออกไปหน้าปกติให้เลยนะครับรอแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคเห็นปะมันเด้งออกมาแล้ว แล้วเราก็สามารถเอา ice wall มาได้นะครับ แล้วก็เอามาฝึกตั้ง ice wall ยิงกับหุ่นที่เขาให้มาตรงหน้าเลือกปืนได้เลยนะครับ คือวิธีการนี้นะฮะ สายไฮไลท์ที่ว่าฝึกตั้ง ice wall อยู่นะครับ สามารถมาฝึกได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งปุ่มในมือถือนะครับ ผมก็เลยอาจจะยิงตั้ง ice wall อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดูปุ่มผมปุ่มเดิมๆเองทุกคน <laughs> นั่นแหละครับผมก็ลองมาทำเล่นๆขำๆกันได้นะฮะว่า มันก็ดีนะครับสำหรับคนที่ฝึกตั้ง ice wall ไม่ต้องแบบไปสร้างห้องอะไรนะครับ ก็ยิงหุ่นแล้วก็นั่งตั้ง ice wall อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้นะฮะมีประโยชน์กับใครหรือว่าสายนั่งตั้ง ice wall อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมี trick อะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกแน่นอนนะฮะโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ